เอาเลือกเอาท่านพี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกันกับอ่อนคำ ชาแนลนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนะท่านผู้ชมก็ อยู่วัดมหาธาตุเช่นเดิมนะครับ พี่ช่างนะท่านผู้ชมก็นี้มี ประมาณ10 กว่าแผงนะท่านผู้ชมนะ ก็ พอได้ซื้อได้ขายกัน คนไม่เยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะก็เขาก็ไปสิงห์บุรีกันบ้างวันเป็นวันอาทิตย์ นี่ของเฮียเจิด สอง ตรงสองเซียนนั้นเขาคุยกันนู่นนะ
เดี๋ยวหลวงพ่อผอมรุ่นนี้มีประสบการณ์นะเนี่ย
นี่ของเฮียเจิดท่านผู้ชม
หลวงพ่อผอมมีประสบการณ์นะครับรุ่นนี้เพิ่งโดนฟันไปสองสามวันที่แล้วเนี่ย
นี่
เพิ่งโดนฟันไป2-3 วันที่แล้วจริงๆหน้าวัดหลวงพ่อเลย นี่เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง
ของหลวงพ่อเจิดก็พ่อขอม
ใช่หลวงพ่อผอมวัดไผ่ไอ้วัดหลวงพ่อวัด
วัดโพงามวัดโพธาราม
วัดโพธารามสันบุรี
สันบุรีบ้านเรา หลวงพ่อขอม
มีประสบการณ์เมื่อ2วันที่แล้วเพิ่งโดนฟันจริงๆเนี่ย2
พ่อผอมนะท่านผู้ชม
วัน
นี่ของเฮียเจิดท่านผู้ชมนะ ปลาหลักแกเยอะ
แปลกแกเยอะ
ของแปลกแกเยอะเฮียเจิด ของพี่ชาญนะครับชอบ พี่ชาญ
ที่30
พี่ชาญของพี่ชาญก็มีเนาะประขอม
โพสต์อยู่ข้างล่างข้างๆเขาเขียนหมึก ดีต้องลื้อลึกๆต้องลื้อลึกๆของล้างนะเนี่ย
ป่าเนี่ย นี่ของน้องเก็บมาใหม่นะผู้ชม ก็มีพระกอง20กับ50 บาท บรรยากาศท่านผู้ชมก็มีทัก10 กว่าแผงได้ท่านผู้ชมวันนี้ก็พอได้ซื้อได้ขายท่านผู้ชมนะ ให้พี่น้องได้รับชมกันเป็น ชั่วคราวนะท่านผู้ชมก็คือ ลงให้พี่น้องได้ ลงติดตามกันเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ขาดตอนนะท่านผู้ชมนะก็คือว่า วันนี้ไม่ค่อยได้ออกมาถ่ายคลิปนะ ไม่ได้ค่อยเดินทางไปไหนนะท่านผู้ชมก็คือได้ ถ่ายอยู่แต่ วัดมหาธาตุ ประจำการอยู่วัดมหาธาตุนะท่านผู้ชมนะก็คือนั่งขายด้วย มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกัน ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ คนไม่เยอะเท่าไหร่ มีสัก10 กว่าแผงท่านผู้ชม
อุตส่าห์เมื่อวานอุตส่าห์ไปนั่งรอ
ปี 04เอ้ยปี2500นะ กระดาษสาข้างหลังเนี่ยสิงนั่นหมดแล้ว กระดาษเก่าลึกเลย
ผมจะส่งภาพ
รอบลม
สององค์ร้อย
โอ้ลอย
ชอบภาพถ่ายเหมือนกันผมอะ
ปโม
บางทีมันมีขมวดใช่ไหม
ครับ
มีสองแบบ
นี่ก็ปีสอง มันก็เหมือนกันแหละแต่ว่า อันนี้
องค์ไม่ได้เลี่ยมไม่มีกระจก เลี่ยมพลาสติก มาออกจากวัดไง อันนั้น หลังสิงแต่สิงมันนั่นไปแล้ว อ๋อเอาหมึกไอ้นี่นะหมึกสัก ปั๊มเลย
เนี่ยนี่ก็ ผงน้ำมันนะพวกกวยนะ มัน
โอ้
นั่นหน่อยมันลาว
ผมสวยไม่ได้ใส่มา
เลย
โอ้แตกด้วยไม่แล้วหลุดไปชิ้นแตกเลย
ผมอกใหญ่
ลน
แตกเลยเนี่ย
ถุงน้ำมัน นี่ก็โอเคเนี่ยเลยเห็นมีรูปมีรูป
กด สามดอก
นี่ก็พระสุขระฆังละคร
ก็ดำ ก็ดำ
ไลฟ์สดอีกแล้วไลฟ์สดอีกแล้ว
ป๋าสวัสดีครับ
ไล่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 เออ วันนี้
มาสายยังไง
ก็ต้องบ้านอยู่แค่นี้ก็ต้องมาที่สายเลยดิ
รีบมาทำไมใช่ไหม
เออ มาทำไมแต่เช้า เวลาแค่2-3 ชั่วโมงก็พอแล้วอยู่ขายได้
อยู่ก็สักครึ่งวัน
เออ
มาขาย2 ชั่วโมงก็กลับแล้ว
อยู่แค่ 2 ชั่วโมงก็พอแล้ว
อายุเยอะแล้วทำอะไรเยอะๆเดี๋ยวเงินล้นตายเลย เดี๋ยวเงินก็ล้นแบะทับแบนว่าไง ทำนี้ก็พอแล้ว
ขอจานวงเดือนท่านผู้ชม ขอจานนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผมด้วยนะครับ เอ๊ะพี่ตาไปไหนวะวันนี้ พี่ตาไปไหนวะ จะไม่มาท่านผู้ชมนี่ก็เป็นขอจานวงเดือนท่านผู้ชม ถ่ายพี่น้องได้รับชมกันที่ประมาณนี้วันนี้ก็มีสัก10 กว่าแผงนะผู้ชมนะก็ได้ซื้อได้ขายกัน ฝากพี่น้องที่ชอบสายพระเครื่องนะครับมาเที่ยวชมกันได้วัด มหาธาตุนะ สรรบุรีจังหวัดชัยนาทบ้านเรานะผู้ชมนะก็ฝากพี่น้อง มาเที่ยวชมกันได้ครับมีทุกวัน นำพระนะครับมีแผงพระมาวางให้พี่น้องได้รับชมกันทุกวัน มีพระหลากหลายให้พี่น้องได้รับชมกันได้เลือกกัน นี่เป็นพระบ้านๆท่านผู้ชมนะก็มีด้านหน้าโน่นนะถนน ทางเข้าโรงเรียนคุรุนะท่านผู้ชมนะก็ด้านหน้ามีด้านในมีครับให้พี่น้องได้มา เที่ยวชมกันได้วัดมหาธาตุนะท่านผู้ชม มีทุกวันพระและวันธรรมดาวันธรรมดามีทุกวันนะครับ ก็มี ขาแม่ค้าขาประจำก็จะมาวางกันประจำนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับ
ทำงานนครสิงแก้ว